สวัสดีครับ ถ้าเรามีความจำเป็นต้องเอารถเข้าศูนย์บริการหรือว่าอู่ซ่อม เพื่อป้องกันการโดนย้อมแมว หรือว่าปัญหาที่จะตามมา มี 10 สิ่งที่ควรทำทั้งก่อนและหลังการเข้ารับบริการ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุดผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เส้นทางแห่งความสำเร็จคือการเดินทางที่ไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นคือหัวใจแห่งชัยชนะ
อย่าง West Lake
โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงก็คือตอนส่งรถกับตอนรับรถ ก่อนนำรถเข้าซ่อม 1. ให้ศึกษาหาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์บริการ อู่ซ่อม อาการหรือว่าปัญหาที่พบ โดยสมัยนี้ช่องทางในการหาข้อมูลมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในคลับจากการรีวิวของเพจต่างๆ หรือสอบถามปากเปล่าจากคนที่เคยใช้บริการก็ได้ครับ เพื่อช่วยให้เราสามารถตัดสินใจในการเลือกเข้ารับบริการได้ง่ายขึ้น และมีข้อมูลเอาไว้คุยกับช่างในเรื่องของอาการและปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับแนวทางการซ่อมครับ 2. ตรวจเช็คตำหนิหรือว่าร่องรอยต่างๆ ของตัวรถ ทั้งภายนอกและภายในก่อนทำการเข้าซ่อม ยกตัวอย่างเช่น รอยถลอก รอยบุบหรือว่าริ้วรอยต่างๆ ที่เกิดจากการใช้งาน ทางที่ดีควรถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ โดยส่วนตัวนะครับ แนะนำว่าไปถ่ายรูปตรงหน้างานเลยจะดีที่สุดครับ เพราะในกรณีที่มันเกิดปัญหามีริ้วรอยเพิ่มเติม เราจะได้เอาตรงนี้ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ 3. ควรเก็บของมีค่าออกจากรถให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเศษเหรียญแบงค์หรือว่าพระเครื่อง เพราะมันเคยมีกรณีที่ว่าพระเครื่องบูชาวางไว้หน้ารถ แล้วดันเป็นพระเครื่องที่มีราคาครับ เกิดหายขึ้นมา เป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันเลย 4. เติมน้ำมันเชื้อเพลิงไว้แค่พอประมาณ เอาไว้แค่พอให้ช่างทำการเทสหรือว่าทดสอบรถได้ก็พอครับ เพราะมันมีกรณีที่น้ำมันสูญหายจับมือใครดมไม่ได้ หรือแอบเอารถออกไปใช้โดยเจ้าของรถไม่ได้อนุญาต หรือในงานซ่อมบางกรณีที่ต้องยกถังน้ำมันลง ช่างจะได้ทำงานง่ายขึ้นครับ ไม่จำเป็นต้องถ่ายน้ำมันออก 5. พยายามหาศูนย์บริการอู่ซ่อม ใกล้บ้าน ยิ่งใกล้ยิ่งดีที่สุด ยกเว้นในกรณีที่เป็นอู่ซ่อมเฉพาะทาง เพราะจะทำให้เราดูแลจัดการได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง ค่าใช้จ่าย หรือในกรณีที่เราซ่อมรถไปแล้ว มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม เราสามารถเข้าไปดูได้ง่าย มันไม่สนุกหรอกครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านคุณอยู่รังสิตแล้วคุณต้องไปซ่อมรถบางนาหรือว่าบางบอน เดินทางบ่อยๆ เหนื่อยครับ 6. สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการซ่อม ค่าอะไหล่และค่าบริการให้ชัดเจน เพราะกรณีนี้มีปัญหากันเยอะมาก ยิ่งในรถยุโรปหลักหมื่นนะครับ เคยมีอยู่เคสหนึ่งก็คือ 190e เอาไปซ่อมช่วงล่าง ราคารถหลักหมื่น แต่ตอนซ่อมนะครับ ไม่ได้คุยรายละเอียดกันให้ชัดเจน เวลาเรียกเก็บบิลขึ้นมาหงายท้องเลยถึงหลักแสนบาทครับ ยิ่งลงรายละเอียดลึกๆนะครับ ยิ่งจะช่วยได้มาก ยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องอะไหล่แท้เทียบ เทียม บิวหรือว่ามือสองเอาให้ชัดเจน หรือเวลาที่เราลื้อมาแล้ว เจอปัญหางานเสียเพิ่มเติม ควรจะให้ช่างติดต่อเราก่อนครับ เพื่อให้เราตัดสินใจว่าควรจะทำหรือว่าจะใช้อะไหล่ประเภทไหน เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวงบมันบานปลาย และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเงื่อนไขการรับประกัน ว่ารับประกันยังไงแบบไหนครอบคลุมอะไรบ้าง ทางที่ดีนะครับ ลงในรายละเอียดของใบรับรถด้วยยิ่งดีครับ 7. ใบรับรถถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ หลายคนตกม้าตายเพราะเรื่องนี้ครับ ใบรับรถที่ดีควรจะต้องมีรายละเอียดชัดเจน สภาพภายนอกรถเป็นยังไงนะครับ มีตำหนิตรงไหนบ้าง ภายในมีตำหนิอะไรบ้าง หรือมีอุปกรณ์อะไรที่แต่งเพิ่มเติมเข้ามา จะต้องมีลงรายละเอียดด้วย และที่สำคัญครับ ระดับน้ำมันกับเลขไมล์ควรจะต้องระบุให้ชัดเจน ซึ่งใบรับรถจะเป็นตัวกลางระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ ในกรณีที่มันเกิดปัญหา และเราลงรายละเอียดไว้ชัดเจน จะสามารถใช้อันนี้ยืนยันเป็นหลักฐานได้ครับ หลายคนสับสนระหว่างใบรับรถกับใบแจ้งซ่อม มันคือคนละใบกันนะครับ ใบรับรถจะเป็นระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ แต่ใบแจ้งซ่อม มันจะคือใบแสดงรายการว่ารถคันนี้จะต้องซ่อมอะไรบ้าง และที่สำคัญเวลาที่เรามารับรถ เราจะต้องเอาใบรับรถมาด้วยครับ เมื่อรถเสร็จแล้วการรับรถเราต้องทำตามนี้ครับ 8. ตรวจสอบสภาพรถตามใบรับรถ และตรวจสอบสภาพการซ่อมตามใบแจ้งซ่อมครับ ซึ่งวิธีการตรวจสอบนะครับ เราจะยึดจากเอกสารเป็นหลัก แล้วก็ไล่ตาม list รายการไป เช่น ในเรื่องของใบรับรถ รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับริ้วรอยนะมันตรงไหมมันมีอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า ในส่วนของใบแจ้งซ่อม เราก็ดูรายละเอียดการซ่อมครับ ว่าเป็นไปตามนั้นไหม มีอะไรที่เพิ่มเติมหรือว่าลดลงหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ในกรณีที่ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเอาอะไหล่เก่ามาเทียบ อู่ที่เขาเข้าใจลูกค้าครับ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บอะไหล่เก่า แล้วเวลาตอนมาตรวจสอบกันเนี่ยเขาจะเอามาให้ดูด้วย ที่สำคัญที่สุดก็คือราคาเป็นไปตามที่ตกลงกันหรือเปล่า 9. ทดลองขับ ในกรณีนี้โดยเฉพาะช่วงล่างยิ่งมีความจำเป็นครับ เพราะมันเกี่ยวกับส่วนบังคับเลี้ยวการควบคุมพวงมาลัย เราจะต้องทำการทดสอบครับว่ามันอยู่ในมาตรฐานไหม โดยวิธีการทดสอบหรือการทดลองขับเนี่ยควรจะให้มีเจ้าหน้าที่ของทางอู่หรือว่าศูนย์บริการนั่งไปด้วย แต่ส่วนใหญ่สมัยนี้เขาไม่ค่อยทำกัน เพราะบางศูนย์บริการหรือว่าอู่ซ่อมกลายเป็นอยู่ใจกลางเมืองแล้วครับ แค่ขับออกมาหน่อยรถก็ติดแล้วมันเลยไม่มีประโยชน์ 10. การชำระเงินหรือว่าเงื่อนไขในการชำระเงิน ในกรณีที่เป็นศูนย์บริการไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเป็นในรูปแบบของบริษัทนะครับ หรืออู่ใหญ่ ๆ บางส่วนก็ยังเป็นห้างหุ้นส่วน อันนี้ยังพอยอมรับได้ แต่ปัญหาที่ลุงเจออยู่บ่อยๆ ก็คือ เป็นพวกอู่ที่มีขนาดเล็กครับ บางทีอาจจะมีหุ้นส่วนหลายหุ้นส่วน หรือบางทีอาจจะมีปัญหาภายในกันโดยที่เราไม่รู้ เราอาจจะติดต่องานทำกับคนนี้แต่คนหนึ่งมารับเงินแล้ว เงินไม่ได้เข้าอู่มีอยู่เยอะครับ ดังนั้นควรตรวจเช็คหรือว่าตรวจสอบให้แน่ใจก่อน ว่าโอนเข้าใครแล้วถูกต้อง จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังครับ ทั้ง 10 ข้อนี้ไม่ยากนะครับ แค่อาศัยการเอาใจใส่ แต่หลายคนมักละเลยทำให้เกิดปัญหาหรือว่าตกม้าตายกันมาเยอะแล้ว เก็บเอาไว้เป็นข้อมูล ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ